สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่าการเปิดบัญชีธนาคารให้ใครสักคนใช้เนี่ยจะพาเราไปถึงขั้นติดคุกติดตารางได้ ฟังดูอาจจะไม่น่าเชื่อนะครับ แต่นี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว จากคำพิพากษาของศาลฎีกาที่จะเปลี่ยนมุมมองเรื่องนี้ไปตลอดกาลเลยครับ คำถามง่ายๆเลยนะครับ แค่เปิดบัญชีธนาคารให้คนอื่นใช้เนี่ย มันจะทำให้เราต้องติดคุกได้จริง ๆ เหรอคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เอาละครับ จุดเริ่มต้นของคดีนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากการปล้นหรือการฆาตกรรมที่ไหนเลยนะครับ แต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่ากับดักรักออนไลน์ ที่ค่อยๆ ล่อลวงเหยื่อให้เข้ามาติดกับ ก่อนที่จะโยงใยไปสู่ขบวนการอาชญากรรมที่มันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2562 ครับ ผู้เสียหายเนี่ยไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่ามิสเตอร์เร็กซ์ผ่านแอปหาคู่ที่ชื่อแทนแทน คุยกันไปคุยกันมาก็ถูกคอ เขาก็เลยอ้างว่าจะส่งของมีค่ามาให้เป็นของขวัญ แล้วจากนั้นกับดักก็เริ่มทำงานครับ มีอีเมลจากบริษัทขนส่งปลอมๆ ส่งมาบอกให้จ่ายค่าธรรมเนียมก่อน160,000ยังไม่พอครับ วันต่อมาบอกต้องจ่ายค่าภาษีเพิ่มอีก 400,000แล้วปิดท้ายด้วยค่าประกันของอีก 1 ล้านบาท ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นผ่านในเวลาไม่กี่วันเองนะครับ จากความหวังกลายเป็นฝันร้ายไปเลย เบ็ดเสร็จรวมยอดความเสียหายทั้งหมดก็คือ 1,560,000 บาทครับ โอ้โห เป็นเงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ที่เหยื่อต้องสูญเสียไปในเวลาแค่ไม่กี่วัน ให้กับกลโกงที่มันแนบเนียนมากๆ ทีนี้พอตำรวจเริ่มสืบสวนไปลึกๆนะครับ ก็พบว่าไอ้เจ้ามิสเตอร์เร็กเนี่ยมันไม่ใช่ตัวคนเดียวนะครับ แต่เบื้องหลังเนี่ยมันคือขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติเลย ที่มีการจัดตั้งแล้วก็แบ่งหน้าที่กันอย่างเป็นระบบมากๆ ในทางกฎหมายนะครับ แก๊งคนร้ายแบบนี้จะเข้าข่ายที่เรียกว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติครับ ฟังดูอาจจะยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มคนตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปที่มารวมหัวกันก่ออาชญากรรมร้ายแรง ข้ามประเทศ เพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเงินนั่นแหละครับ แล้วมองไปดูโครงสร้างของแก๊งนี้นะครับ ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก คือเขาแบ่งงานกันเป็น 5 ส่วนชัดเจนเลย ส่วนแรกคือทีมสแกมเมอร์ที่มาเลเซียทำหน้าที่สร้างโปรไฟล์ปลอมๆขึ้นมาล่อเหยื่อ พอล่อติดแล้วก็จะส่งต่อให้ทีม call center โทรมาหลอกให้โอนเงิน จากนั้นเงินก็จะถูกโอนเข้าบัญชีม้าที่มีคนไทยรับจ้างเปิดไว้ให้ แล้วก็จะมีทีมกดเงินรีบไปกดเงินออกจากระบบที่ต่างประเทศ และสุดท้ายก็จะมีผู้จัดการเงิน คอยทำหน้าที่แบ่งผลประโยชน์ให้กับทุกคนในแก๊งครับ เป็นระบบมากๆ เอาละครับ จากภาพใหญ่ของทั้งขบวนการ ทีนี้เราจะซูมเข้ามาดูที่คนคนหนึ่งในขบวนการนี้กัน นั่นก็คือจำเลยในคดีนี้ครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นคนเปิดบัญชี ตำรวจระบุว่าจำเลยคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิก 18 คนของแก๊งนี้เลยนะครับ แต่ว่าหน้าที่โดยตรงของเธอมีแค่อย่างเดียวจริง ๆ ครับ คือการเปิดบัญชีธนาคารเพื่อให้แก๊งเอาไปใช้ แค่นั้นเลย และจุดนี้แหละครับที่ทำให้คดีนี้มันซับซ้อนขึ้นมา แต่เรื่องที่น่าแปลกใจกว่านั้นก็คือ ทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ต่างก็ตัดสินยกฟ้องจำเลยคนนี้ครับ เหมือนคดีจะจบลงตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับอ้าวแล้วเรื่องนี้มันไปถึงศาลฎีกาได้ยังไงกันล่ะ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญของคดีนี้เลย เมื่ออัยการสูงสุดเขารับรองให้มีการยื่นฎีกาได้ คดีก็เลยขึ้นไปสู่การพิจารณาของศาลฎีกา ซึ่งมองพยานหลักฐานในมุมที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ในตอนแรกเนี่ยจำเลยเขาให้การว่าสมุดบัญชีธนาคารน่ะหายไป เพราะว่าเก็บไว้ในรถแล้วก็ให้เพื่อนยืมรถไป ก็เลยน่าจะหายไปตอนนั้นแหละ ฟังดูก็เป็นคำให้การที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริงใช่ไหมครับ แต่ว่าศาลฎีกาพิจารณาหลักฐานอย่างละเอียดนะครับ ก็เจอจุดที่มันไม่ชอบมาพากลเต็มไปหมดเลยหนึ่งคือบัญชีอื่น ๆ ของจำเลยก็ถูกใช้ในคดีฉ้อโกงเหมือนกัน 2 คือของสำคัญอย่างสมุดบัญชีหายทำไมถึงไม่เคยไปแจ้งความ 3 คือเธอดันไปยอมจ่ายเงิน15,000เพื่อจบคดีอื่น และที่สำคัญที่สุดก็คือคำให้การของเธอเนี่ยมันขัดแย้งกันเองครับ และนี่คือคำให้การที่ขัดแย้งและเป็นหมัดน็อกที่มัดตัวจำเลยเลยครับ เธอกลับเบิกความว่า ที่เปิดบัญชีธนาคารนี้เนี่ยประสงค์จะให้นายสุรศักดิ์นำไปใช้โดยเฉพาะเลยค่ะ เนื่องจากนายสุรศักดิ์มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่สามารถเปิดบัญชีเองได้ โอ้โหคำพูดนี้มันแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ชัดเจนมากเลยครับ ศาลฎีกาก็เลยสรุปแบบนี้ครับว่า แม้จำเลยอาจจะไม่ได้เป็นคนลงมือหลอกลวงโดยตรงก็จริง แต่การที่เธอจงใจเปิดบัญชีให้คนร้ายใช้ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนการก่ออาชญากรรมอย่างเต็มตัวเลยครับ และแล้วก็มาถึงบทสรุปของคดีนี้ครับ เรามาดูกันว่าผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอย่างไร และบทเรียนสำคัญที่ทุกคนควรจะจดจำจากคำพิพากษานี้คืออะไร นี่คือการพลิกผันครั้งสำคัญที่สุดเลยครับ จากที่เคยถูกยกฟ้องโดยศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์คดีนี้จบลงด้วยคำตัดสินว่า มีความผิดจากศาลฎีกา ซึ่งเป็นการกลับคำพิพากษาที่ส่งผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียว และบทลงโทษสุดท้ายที่จำเลยได้รับก็คือศาลฎีกาตัดสินจำคุก 1 ปี 9 เดือนกับอีก 10 วันครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ จากการเปิดบัญชีธนาคารให้คนอื่นนำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย สุดท้ายนี้ก็เลยขอทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะครับว่า หากบัญชีธนาคารของเราถูกนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรม การอ้างว่าทำสมุดบัญชีหายเพียงอย่างเดียว มันจะเพียงพอที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราได้จริงหรือ ซึ่งคำพิพากษาในคดีนี้ก็ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนไว้แล้วครับ